สวัสดีครับมื้อนี้ ท่าน
กล้วยแม่มันก็ยังครับ
ประธานสภาและรองประธานสภาครับมาเปิดสวนให้ช่างสมานเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีโอกาสดีพี่น้อง ทั้งท่านรองเพิ่นครับ เนาะครับสทเพิ่นมาเยี่ยม สวนช่างสมานพี่น้องเอ้ยเป็นบุญผลาครับ มีโอกาสได้มาชมสวน
ปลายังไงเราลงปลา
ปลายังบ่ทันได้เอาลงเลยอาจารย์ ครับ
ได้ครับ พื้นที่จักไรครับ
ประมาณ10ไร่
โอ้ออกไป
แต่ว่าหมองเฮ็ดนี่ประมาณ2 กิโล ครับ
พื้นที่นี่
พื้นที่ที่เฮ็ดอยู่นี่ประมาณ2 ไร่นี่แหละ
อันนี้เป็นสวนดอกไม้
ครับเฮ็ดเป็นสวนดอกไม้เพื่อให้
ปลูกเพื่อ เลี้ยงปลา
แฟนยิปซีหรือทั้งใดอยากมาชมมาเที่ยวได้ครับ ชมพี่พี่น้องชมพี่ ครับ
ถ้ามอง ย่างเข้าไปกับ บรรยากาศดีแล้วเนาะครับ ต้องเขามาเลาะเบิ่ง ห้องปลาหลายบ่ครับ
กำลังเอาลงอยู่ครับ
ตัวนี้ปลาลงใหม่เนาะสะ
แม่นแม่น
เลิกหลายปานใดครับ
หมื่นกว่าบาท ครับ
ความเลิก
โอ้ความลึกประมาณ2 เมตร
2 เมตร
ความกว้างก็20 เมตรนะครับ
ใส่แนวกินได้มีบ่
ปลากำลังลงได้
สมาน
ฮะ
แนวกินได้มีบ่
หมักแตงนะพุ่นพุ่นสวนหมักแตงมีทั้งพุ่นกินได้เลยพุ่นพุ่นพุ่น
ใส่ อ๋อ
ที่หมักแตงหวาน
นี่มาแกง
ไป
แตงหวาน
มีหมักแตงให้ซิมได้
แตงอม
ประธานสภาเทศบาลมา
ครับท่าน มีโอกาสนะครับท่าน
มือนี้ประธานสภารองประธาน
ประธานสภาเพิ่นก็มาเนาะพี่น้องโอ้ย
เยี่ยมเด้อ
ครับทางสมานก็เปิดให้ส้มแล้วพี่น้อง
โอ้หมองนั่ง
ครับมีหมองนั่งเด่นนะครับ
แดดลมลมตก บรรยากาศหมองนี้เขาท่านะได้แดดลมลมตก ไปประชุมกลุ่มย่อย
ต้องย่ำแรง
ประชุมกลุ่มย่อยยามมื้อแลง
กำลังจะเฮ็ดบ้านเทิงต้นไม้เพื่อที่ให้ เขามานั่งมาเล่นยาม ที่เฮ็ดเป็นบ้านบนต้นไม้ครับ
อยู่นี่บ่
แม่นๆนี่
บ่อยู่จะไม่ได้กิน
บ่เสียงเลยเนาะมา
บ่ที่อยากว่าอยู่ไสนะเพิ่นหาหม่องเพิ่นบ่คิดว่าสิอยู่ใกล้บ้านนะ
ข่อยอยู่ใกล้ๆยังไม่มาจักเทื่อ
ไปซิมเลยเลยแดงนี่ ซิมเลย
มาชมหมักแตงหวานเนี่ย
ครับ
แจ้งหน่อยวะ
ให้ประธานมันปิดนะ
แตงปลอดสารพิษ
ครับปลอดสารพิษครับ
เออ
ลูกที่สวย
โอ้เล่นของใหญ่เลยตัวนี้ประธาน
ลูกที่สวย
เออสมประธานเลย
ชิมครับชิม
ขอบคุณค่ะ
หอมหวานแตงอุ้ม
รุ่นน้อยๆผมต้องรุ่นน้อยๆ
เอาหน่อยแท้
ปลอดสารพิษครับลูกที่สวย
ตัวนั้นน้ำบ่เอาน่ะ เกรงใจ
ชิมบ่เบิด
เดี๋ยวรุ่นน้อย
ธรรมชาติครับสีเขียว
กรอบ
กรอบดี
โอดด้วยน้ำนมแล้วก็เอ็มร้อย
ไม่ได้สีตัว
บ่มีสารพิษ
ครับ
เสียงกรอบดีนะ
โอ้ยยังปลูกเป็นรุ่นๆไปได้คุณรุ่น
โอ้ย
ครับผม
สองรุ่นสามไปเรื่อย
ปลูกไปเรื่อยๆครับเพราะว่า กำลังเริ่มเฮ็ด กำลังเริ่มเฮ็ด
เก็บทาง
ปลูกเป็นรุ่นๆไป
เมื่อหน้าหอดผมเลยสุดหัวเพิ่งหวยบ่ครับนี่
ถึงห่วยผู้ดี
อ้อ
พอดีนะย่ามรอน้ำหน้ากลับขึ้นมาเก็บผักมากินน้ำ
ครับ ครับ
เที่ยว
ก็ว่าจะเฮ็ดจังซั่นนะครับ
คนเขาคนหนามต้องเฮ็ดทางเนี่ยนี่
แม่น
โอ้ลูกดกดกดก
ถามไปรุ่นเมื่อกี้นี่ หาบแล้วเนาะแม่เนาะ
หาบเขา
นี่แหละ
หาบเขาแล้วตะกี้หาบ
สมัยก่อน
หาบแล้วกองหัวหน้าให้
เอา
โอ้ดกดี
หวยได้บอกสิหอดตัวที่หาเขาขึ้นมาได้
แม่น
เพิ่งลองปีแรกไปเฮ็ดแต่งงานปีนี้ลองเบิ่ง ลองเฮ็ดสวนเหมือนกับเพิ่นนี่ล่ะครับ
เออมาชมให้
มาเฮ็ดน้องสาอยู่นี่ให้นี่
ผมมา
ครับ
ขุดสายเพิ่นจะว่า อัน น้ำหันน้ำเพิ่นปลาครับสา ปลานี่ปลาผม พอผมมาขุดสา
โอ้มันพุทธาไป ประธานได้พูดไป
ผมมาขุดไว้
ครับท่านประธานเพิ่นมาเฮ็ดให้
ฝากสาไว้นี่นะกับปลา น้ำนี่ให้เพิ่นสูบใส่เขา
โอ้ย แกงนี่ก็เป็นดีแต่ที่ที่ข่อย
เบิ่ง
มือใหม่มือใหม่ลองเบิ่ง
ลักษณะดิน
มึงกล้วยที่ล่ะพูดน่ะ
กินไหม
มากินไหม
กล้วยมีแต่ตัวอ้วนๆนอนอ้วน
อยากจะมีค่ะ เดี๋ยวมันจะแนวกินได้เด้อ
ครับสามี
ทางมันนี่ผักแป้นนี่ เดี๋ยวเฮ็ดแบบ ผักแป้นที่เขาเจ้าไอ้ขึ้นหางน่ะ
อืม
ม้วนเขาจักหน่อยแล้วก็โป๊มงุ้มไว้มันจะเป็นผักแป้นขาว
โอ้แปรสภาพ
แป้นขาว กินแบบคือเก่า แต่ว่าจะเป็นสีขาว
เดี๋ยวที่ไปแจง
เขาเจ้าสิม้วนเขาจะพันเขาจักหน่อยบ่ให้มันหัก
ครับครับ
โป๊งุ้มไว้เป็นงุ้มไว้
ครับผม
รสชาตินั้นคือเก่า แล้วก็บ่มีแมงหยังมาตอมปลอดแห้งปลอดสารพิษอย่างดีตัวนี้
เออ ครับเพิ่นแนะนำให้เฮ็ด
แป้นขาว
ดัดแปลงใหม่ว่าซั่นครับผมก็เพิ่งเฮ็ดใหม่พี่น้อง
แป้นขาว
ครับนี่น้องสากับเพิ่นนะครับมาเฮ็ดให้
แล้วก็มาส้ม หางไม้พาด
ครับเดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นบ้านครับว่าจะเฮ็ดเป็นบ้านแล้วก็สิแอมสิหยังใส่ลูกกง
เก็บบรรยากาศ
ครับ
เนี่ยถือขอนมาแล้วขึ้นยันกันไหนลงมา
เราขึ้นได้ครับ
หางไม้พาด
อืม
เนื้อขาแข้งขึ้นมาด้วยหมัน
ของพวกยา
แม่น
แข้งขึ้นไม่เหมือน
ฝาก ใส่เสียง
อ๋อแข้งขึ้นไม่เหมือน
แม่น
โอ้เป็นไง
เฮ็ด
แปลงปลอดสาร
ปลอดสารพิษ
ต่อเสาหรือเปล่าเนี่ยต่อเสาขึ้นเป็นหลังคา
ก็ว่าซั่นล่ะว่าเฮ็ดเป็นหลังคาแล้วก็สิเฮ็ดเป็นทรงที่แอมแล้วก็สิใส่ลูกกรงนะ
บ้านต้นไม้
อืม
ว่าผ้าเหลี่ยม
บ้านต้นไม้
ไม่ธรรมดาจ้ะ
ลงมาได้ผ้าเหลี่ยมนี่ขึ้นไปอยู่นี่
ไม่ธรรมดาตัวนี่มองนี่
บ้านต้นไม้ที่เขาจะเรียก ตัวนี้มันโอกาสใหญ่ไปตลอด
ต้นไม้นี่ครับ
ใหญ่เร็ว
ต้นไม้ต้นนี้ก็เหมาะขนาดนี้
ใหญ่ขึ้นเลย มันใหญ่ขึ้นเริ่ม
ผู้ซอยนั่งให้เบิ่งดูจักบาทนี่
ต้องให้หมอขนาดนี้วะ
นั่งไปนะ
มันเป็นช่วงเนาะ
หนึ่งมายังจักหน่อย
พี่เซนเตยมานะ
พูดเรื่องน้องผม
ขากระตกน้ำเนาะ
เฮ็ดไว้เพื่อให้ลูกหลานมาเล่นพี่น้องมาส้มมา
ไฟลงน้ำเลย
เล่นเนาะ โอ้
ใกล้ดอกเจ้าต้องบอกด้วย
ลงน้ำไปฟู่จักหน่อยดอก
อืม
อ๋อ
พ่อมี
เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเนี่ยตัวนั้น
นั่งได้ทุกอันเด้ รับประกันความปลอดภัย
เป็นสวนไก่บ้าน บรรยากาศดีไปมากไง
อย่างละหวานไหม
เตียงวัน
ไก่บ้านมันก็แปลว่าการดูแลมันก็ดีหนึ่งบ่ได้
กูไปร้อยเอาอีกอยู่ ไปร้อยเอาอีกด้วยหน่วยหนึ่ง
เอาแม่เอาแม่เอาเลยเอาเลย
การใช้สอย
พ่อเรา
พึ่ง
จับ ค่าตะไคร้
ออกเมื่อเลย
เออ
ส่วนเป็นเมื่อเลย
ไป
พวกปลูกสวนนี่ไกลๆนี่หน้าคนละทงเป็น20 ไร่นี่
กลับบ่คือไหน
20 กิโลนี่ปลูกไว้ซื่อๆบ่ได้กินหรอก
ไป ข
เพราะยามเฮ็ดเฮาเฮ็ดกับข้าวเขาต้องแบบว่าเป็นจังเม็ดบัวเด้
อขอบคุณหลายๆเด้อครับท่าน ได้ก็
ตัวนี้ก็จังเมตรครับยก
เพิ่นจกให้2 เม็ดเนาะ
ตัวนี้สองมาทางนี้อยากเลิกจังหน่อย
นั่น
มันจะเป็นคนละผัก
โอ้หันลงปะอีกหน่อยปีหน้า
ตัวนี้มันจะเป็นผักตื้นเดินผักเลิก
โอ้มีสองผัก ผัก
ผักตัวนี้
เพื่อไทยกับผัก
ผักรัฐบาลกับผัก
พลังประชารัฐ
มันจะมีไฟข้างกับรัฐบาลนี่อยู่
น้องสาครับน้องสา
เป็นไฟข้างกับรัฐบาลมีสองฝั่ง แต่ว่าเป้าหมายเดียวกันนะ
ผักน้องสา
เนาะว่าอย่าง
เป้าหมายเดียวกันแต่มันมีสองฝั่งจริง
เตาถ่านในตัวมันถึงยังคือบ่ปลาไปดูเตาถ่าน มันควรดูเตาอยู่
ครับ
แตงเนาะ
ว่าซุ่มเด้อว่าฉันมาสวน พอสมานโหลด
ได้มาได้บ่เป็นหยัง
นั่ง
หรือว่าอยากมาจัดงานนี่หยังก็ได้วันเกิดวันหยัง
มันต้องกินหอมมาตุ้มไป
ครับ
เฮ็ดไปเด้อ เฮ็ดไปเด้อหอประชุม
แต่ตลาดกลางหน้าด้วย
แล้วมันต้องคอยกับมีงานประชุมคอยเรียก
ว่าอยากมาจัดงานวันเกิดหรือหยังก็มาได้เดี๋ยวติดไฟให้ได้เรียบร้อย
ส่วนตัวดีได้อยู่ไกลบ้าน
ครับ ก็ขอขอบคุณเพิ่นเด้อครับเด้อที่มาส้มสวนให้
บริษัทโต
เป็นโล่งขึ้นเสียหญ้าเสียหญ้ามุ่งบัดนี้
โคตร ข้าวเดียวเนาะปลูกยังก็เป็นหมากเป็นผล
เป็นดินใหม่ดินเพิ่นจกขึ้นมาใหม่
ดินมันหลวมนะ
แม่น
ร้านเจ้าแลนอยู่นี่
ยามมื้อแลงลูกหลานก็มาพี่ละมาเล่นอยู่พี่วัด
เห็นลูกหลานแลนอยู่ว่า
เออประจำ
ไหน
มันบอก แต่มันมีบุญคือกูปีบุญนาก็น้องนี่มุนปุ้ยได้เนาะ พระศิลาปลามัน
ครับขอขอบคุณท่านรองเด้อครับ
ครับผมครับพระศิลาปลามัน
ผม ที่มี
ครับ
โอกาสได้มาชมสวนช่างสมานก็ ถือว่าเป็นบุญนะครับ ที่เพิ่นมา คือเพิ่นมาเฮ็ด ช่วยเหลือผู้ยากไร้ครับ อยู่ บ้านดาวคะนองนี่แหละครับเพิ่นมาสร้างห้องน้ำให้ผู้ยากไร้นะครับเพิ่นถือโอกาสมาชมสวน ช่างสมานครับขอขอบคุณครับ
คือไปทางลัดก็ไปวัด
ของเพิ่นเด้ของลุงเด้ตัวนี้
ของใช่บ่นี่
แม่น
กล้วยก็ยังได้สุกข้าเครือไหม
เมื่อไหร่สิขึ้นได้
กล้วยยังได้สุกข้าเครือ สมบูรณ์พูดสุกหมากสมบูรณ์หมากเขียว
เนี่ย
เนี่ย คันสีนี่แก้เต็มที่เลยจนสุกข้าเครือเลย เต็มที่แล้ว
ความสิบ่มัน
พร้อมแล้วพร้อมใช้งานได้แล้ว
ครับหลังจากส้มสวนแล้วก็มาเฮ็ด ห้องน้ำเนาะพี่น้อง ให้แก่ผู้ยากไร้นะพี่น้องท่านประธานสภาเปิดงานพี่น้องผสมปูนเองครับ เป็นการเปิดงานนะครับ เพื่อเฮ็ดห้องน้ำให้ผู้ยากไร้นะครับพี่น้อง เพื่ออะไรใส่สอยห้องน้ำพี่น้องเพิ่นก็เล็งเห็น ความยากจนของประชาชนนะครับ พร้อมทีมนะครับท่านกำนันนะครับ ตำบลหัวหน้านะครับ กำนันแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง ของบ้านดาวคะนองแล้วก็พร้อมทีมงานของท่านประธานเพิ่นนะครับ ครับ และกำลังรับประทานข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องช่วงนี้ ครับหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็ทำงานต่อนะพี่น้องก็ ให้พี่น้องไปชมวิธีการสร้างห้องน้ำไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสร้างสมานก็จะพยายาม ถ่ายทำวิดีโอให้พี่น้องชมทั้งบ้านนะพี่น้องว่า ทีมงานของเราซอยเหลือกันเต็มที่พี่น้อง ครับ กำลังกินข้าวอยู่เที่ยงอยู่ครับพี่น้องก็ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องช่วงนี้ ซอยหมูซอยหยังพี่น้องมัน กินหมูอย่างเดียว ครับทีมงานคุณ
มีทั้งโค้กเป๊ปซี่
พ่อกำนันแล้วก็ท่านรองสทเพิ่นนะครับ
เพิ่นมา อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง
ช่วยเหลือผู้ยากไร้ในบ้านดาวคะนองเฮานี่ล่ะครับ พักเที่ยงพักเที่ยง กินข้าวเที่ยงครับกินข้าวเที่ยง กินนำกันเด้อพี่น้อง
ไปดังแน่แล้ว
ไปซอยเจ้าไปซอยเจ้า เออนั่นน่ะมักไปจังซั่นแหละผมอยากไปในแนวนั้น ท่านกำนันเพิ่นมาประเดิมงานให้พี่น้องเปิดงานเปิดงาน พออิดคล่องขนาดฝีมือฝีมือ
ก็อิดอัน ไปเหลือผู้ป่วยติดเตียงคือนั่งไหนก็บอกไป ได้รับสนับสนุนงบประมาณจาก บันแพร่มาเลย แต่เขาในแม่จังหน่อยไหม
เดี๋ยวค่อยไปลงที่หลัง
เรียบร้อยเยี่ยม
หย่อนแสงขนาดนี้
เดี๋ยวคงเดี๋ยวเขาจะบอกเดียวครับ แล้วก็
ไม่ว่าอย่างนี้บ่
โอ้ย จักมาสั่น
ซื้อกล้วยใหญ่ในเด้อ ซื้อในกล้วยนั่น เฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเฮ็ดห้องน้ำ ช่วยเหลือผู้ยากไร้